สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ทุกคน วันนี้เรามาด้วยเมนูส้มตำมะละกอแล้วก็ไก่ทอดน่องไก่ทอดใหญ่ ๆ เลยค่ะ แคบหมู แล้วก็มีผักกาด แล้ววันนี้เราไม่ได้กินข้าวเหนียวนะคะ เป็นข้าวสวยค่ะ แต่ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือสะอาดแล้วจ้า วันนี้เราจะมาทานข้าวเหนียวกันนะคะ ทุกคน และบางทีก็ใช้ช้อนก็ได้ ไปนะคะทุกคนเราจะไปลองชิม โชว์ไก่ทอดก่อน โชว์ขาไก่ก่อน เกือบใหญ่เท่าหน้าของไอ้บ้านไร่เลยนะคะ หน้าใครใหญ่กว่ากัน <laughs> ไปเลยนะคะเพื่อนๆ เราไปทานกันเลย ขออนุญาตใช้มือค่ะ ล้างสะอาดแล้วค่ะมือ แคบหมู มันจะไม่กรอบ คืออร่อยมาก เอาวางไว้ตรงนี้ แคบหมูไม่รู้ว่าไปตรงไหน ช่วงนี้หน้าหนาว ผักเกาหลีก็จะแพงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ กินเท่าที่มี มีเท่าที่กิน ข้าวสวยร้อนๆเลย ฉีกขาไก่ยั่วๆเลย มันหนาวนี่ผักไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะคะเพื่อนเอาไว้ระเบียง เอาไว้ระเบียงก็เหมือนใส่ตู้เย็นแล้ว ไม่มีเหี่ยว ซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ เอาวางไว้ระเบียงมันเย็น อร่อยอะ ที่จริงทานส้มตำหน้าหนาวไม่ค่อยอร่อยหรอก แต่วันนี้อยาก แล้วก็ซื้อมาลูกใหญ่ด้วย สับใส่ถุงไว้ ใหญ่ทั้งฝ่ามือเลย ไก่บ้านนี้น่องใหญ่เพื่อนๆ โลนึงได้สามน่อง ก็ใหญ่มาก วันนี้ทางจะหิวข้าวส้มตำน่าจะหมด แซ่บ ชอบกินมะเขือ สั่งหมูยอมาวันหลังตำหมูยอ เห็นไหมวันนี้หิว ทานหมดเลย เพื่อนๆคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ให้บ้านไร่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆรับชมนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ทานไม่สุภาพใช้มือขออภัยด้วยนะคะ สำหรับดูทานไม่สุภาพ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า